แปด ความเชื่อ วิธีเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องโชคลาภ ดวงชะตา และฮวงจุ้ย เป็นเรื่องที่งมงาย เพราะมีหลายคนที่เลือกวิธีการเก็บเงินโดยอิงความเชื่อ แล้วสามารถเก็บเงินได้มากขึ้น และก็ยังถือว่าเป็นการจัดระเบียบ การเก็บเงินให้ตัวเองไปในตัวอีกด้วย รวบรวม แปด ความเชื่อในเรื่องการเก็บเงินบนโลกโซเชียล โดยเฉพาะการเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ เนื่องจากกระเป๋าสตางค์ถือเป็นปราการด่านแรกที่จะต้องเจอกับเงินของเราก่อน ถ้าเก็บให้ดีจะซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือซื้ออะไรก็ง่ายขึ้น หนึ่ง กระเป๋าสตางค์ใบเก่าแสนหลุดลุ่ย ทำให้เงินทองรั่วไหล เมื่อใช้กระเป๋าสตางค์ใบเก่งมาสักระยะหนึ่ง ก็ถึงเวลาพิจารณาว่ามีร่องรอยชำรุดมากน้อยแค่ไหน ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเชื่อว่ากระเป๋าสตางค์ไม่ควรฉีกขาด หรือมีด้ายหลุดลุ่ยออกมา เพราะจะมีผลให้เงินทองหลุดลุ่ย รั่วไหลได้ง่าย เก็บเงินไม่อยู่เหมือนเงินทะลุออกมาสมกับสภาพกระเป๋า ทั้งนี้ในหลักความเป็นจริงแล้ว การใช้กระเป๋าสตางค์ที่มีสภาพยับเยิน ก็ยังทำให้บุคลิกดูไม่ดี รวมถึงเงินยังมีโอกาสหล่นหายตามรอยรั่วของกระเป๋าสตางค์อีกด้วย สอง กระเป๋าเรียกทรัพย์ คือกระเป๋าที่ใช้เก็บเงินอย่างเดียว มีความเชื่อที่บอกว่าเงินไม่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่อ้วนตุง จึงทำให้ไม่ค่อยมีรายรับ และเก็บเงินไม่อยู่ ซึ่งปัจจุบันนี้เชื่อว่าแต่ละคนคงมีบัตรต่างๆ เช่นบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต บัตรสะสมแต้มตามร้านอาหาร นามบัตร หรือแม้กระทั่งใบเสร็จที่ยัดไว้ตามมุม นอกจากจะไม่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ยังบ่งบอกถึงวินัยที่ไม่ดีของผู้ใช้ และทำให้กระเป๋าสตางค์สวยๆของคุณเสียรูปทรง วิธีแก้คือ ควรทิ้งใบเสร็จ หรืออะไรที่ไม่จำเป็นออกไป แยกออกเป็นสองใบ กระเป๋าสตางค์มีซิปไว้ใส่เหรียญหน่อย และกระเป๋าเก็บบัตร หรืออย่างน้อยแยกเป็นสัดส่วนก็ยังดี นอกจากนี้ยังมีอีกความเชื่อที่ว่ากระเป๋าสตางค์ที่ดีควรมีซิป เพราะจะยิ่งช่วยเสริมให้เก็บเงินอยู่ยิ่งขึ้น สาม หัวใจหลักอยู่ที่การจัดระเบียบการเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ จะเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์อย่างไรก็ได้ แต่ต้องให้เป็นระเบียบ แยกเหรียญ แยกแบงค์ และบัตรต่างๆให้เป็นที่เป็นทาง ไม่ควรปล่อยให้แบงค์ยับหรือมีรอยพับ ด้วยเหตุนี้จึงมีความเชื่อว่า กระเป๋าสตางค์ใบยาวดีกว่า กระเป๋าสตางค์ใบสั้น เพราะสามารถวางแบงค์ลงไปได้ โดยไม่ต้องพับ และเรียกทรัพย์ได้ดีกว่า บางคนก็เชื่อว่าควรเรียงแบงค์ให้หันไปในทางเดียวกันอีกด้วย สี่ อย่าปล่อยให้กระเป๋าสตางค์ว่างเปล่า การมีเงินเก็บอยู่ในกระเป๋าสตางค์ถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ควรเก็บเงินไว้ในจำนวนที่พอเหมาะ นอกจากจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แล้ว ยังเผื่อในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้เงินสด การมีบัตรอย่างเดียวไม่สามารถไปได้ทุกที่นะคะ ห้า หลีกเลี่ยงกระเป๋าสตางค์มือสอง กระเป๋าสตางค์มือสองนั้น จะมีพลังงานของเจ้าของเก่าหลงเหลืออยู่ ซึ่งคุณไม่มีทางรู้หรอกว่า พลังงานนั้นจะเป็นพลังงานดี หรือพลังงานร้าย ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเก็บเงินของคุณ หก เลือกสีกระเป๋าให้ถูกโฉลก เหมือนเวลาเลือกสีเสื้อผ้า ในเรื่องของสีที่ถูกโฉลก อันที่จริงแล้วมีหลายสำนักที่ออกมาแนะนำ แต่เราจะขออิงจากของหมอช้าง สีกระเป๋าสตางค์ที่เหมาะกับแต่ละวันเกิด โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันจันทร์ สีขาว ครีม น้ำตาล หรือดำไปเลย วันอังคาร สีชมพู สีเหลือง และสีน้ำตาล วันพุธกลางวัน สีเขียวและสีม่วง วันพุธกลางคืน สีขาวและสีม่วง วันพฤหัสบดี สีส้ม วันศุกร์ สีฟ้าและสีชมพู วันเสาร์ สีดำ สีน้ำตาล และสีเทา วันอาทิตย์ สีแดง และสีเขียว เจ็ด พกเครื่องรางประจำตัวไว้ในกระเป๋าเรียกทรัพย์ เสริมสร้างสิริมงคลกับตัวเองที่จะช่วยให้เก็บเงินได้มากขึ้น โดยเครื่องรางของขลังที่เขาว่าพกแล้วดีก็มีด้วยกันหลายสิ่ง เช่น เงินขวัญถุง เงินขวัญถุงหรือเงินก้นถุง ก็คือเงินที่เจ้าของกระเป๋าสตางค์ตั้งใจเก็บไว้ โดยที่ไม่ใช้ โดยเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ทำให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋า มีเงินเก็บมากขึ้น ซึ่งเงินขวัญถุงนั้นก็มาได้จากหลายแหล่งขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน เช่นได้มาจากญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ จากพระจากเจ้า เก็บตามหลักนักษัตร เก็บเนื่องจากเป็นเลขลงท้ายปีเกิด ในขณะที่บางคนก็แอบซุกแบงค์ตามซอกหลืบ โดยเลือกเก็บแบงค์ที่เป็นเลขเก้าเยอะๆ แบงค์เลขสี่เป็นต้น เครื่องรางจีนเสริมโชคลาภ ลักษณะหน้าตาจะเป็นเหรียญจีนโบราณสามเหรียญ เรียงกันแล้วร้อยด้วยด้ายสีแดง ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกภาพอันทรงพลัง ระหว่างฟ้าและดิน คุณสมบัติต่างนี้ คือทำให้เงินทองไหลมาเทมา แปด ปฏิบัติดีต่อกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ก็จะตอบแทนคุณ เมื่อถึงบ้านให้นำกระเป๋าสตางค์ออกมาวางในตำแหน่งที่เหมาะสม ในที่ที่เหมาะกับการเก็บของมีค่า หลีกเลี่ยงการวางบนพื้น บนโต๊ะอาหาร ในห้องน้ำ หรือที่ไหนก็ตามที่คิดว่าสะดวก ควรรักษาให้เหมือนกับสมบัติชิ้นหนึ่งที่มีค่า ตามหลักฮวงจุ้ย การทนุถนอมและมอบความรักให้กับกระเป๋าสตางค์ จะช่วยให้กระเป๋าสตางค์นั้นดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น มีใช้ไม่ขาด อีกทั้งการเก็บกระเป๋าสตางค์เป็นที่ เป็นทาง ยังทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการหาบ่อยๆ ท้ายนี้ยังมีอีกเคล็ดลับหนึ่ง ที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้คุณเก็บเงินอยู่ นั่นก็คือการมีวินัยในการเก็บเงิน ซึ่งหมายถึงการวางแผนการเก็บเงินอย่างเป็นขั้นเป็นตอน รู้จักเป้าหมายที่สำคัญของตนเองว่า ต้องการเก็บเงินเพื่ออะไร เช่นซื้อบ้าน ซื้อรถ ปลดหนี้ และมีความตั้งใจจริงในการเก็บเงิน ที่จะช่วยให้คุณเข้าถึง เส้นทางการเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ง่ายขึ้น หากขาดสิ่งเหล่านี้ ต่อให้คุณจะเล่นทิก อิงฮวงจุ้ยสักแค่ไหน ก็คงประสบความสำเร็จยาก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ